ครับผมท่านนะครับวันนี้ผมโหลดเกมฟีฟ่า23เข้ามาเล่นนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็กดไลค์นะครับผมก็หาหาจากการเล่นเกมฟุตบอลเนี่ยมาหลายปีนะครับผมเพราะว่าจำได้ล่าสุดนี้เล่นแค่วิ่งเกตนะครับของ PS2 นะครับปีสองนะก็คืออันนี้ผมลองเข้ามาเล่นดูเพราะว่าผมก็ ออไม่ค่อยมีเวลาได้ขเข้าไปเล่นเกมเท่าไหร่นะครับเลยว่างก็เลยลองโหลดมาทดสอบเล่นดูนะครับผมนะดูซิว่าในระยะเวลา,า,าหลายปีที่ผ่านมานะครับผมที่ผมได้หาหาจากการเล่นเกมประเภทนี้นะครับเนาะเป็นเกมของ PS4 นะครับผมนะเอาโอเคแล้วผมจะลองเข้าไปดูกันว่า,าจะเป็นอย่างไรนะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับเรื่องก,การเขาเรียก <I 'm S 1> อะไรเห sure มือนซ้อม,มนะนะผมขอสคิปไปก่อนนะครับโ okay. อเคผมเลือกผ,ผู้ชายนะครับเนาะพิแมทนะครับเบสิคคอนโทรลทั่วไปดูด Building to s o all week and v e r o be f l e a v e all t a c o n for you live ลองดูนะครับผมโอเคลองทดสอบดูว่า,าหลังจากที่หายมาหลายปีนะครับว่า,าทางตัวเกมเนี่ยเขาได้ปรับปรงุงหรือได้พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับนะผมก็เล่นไม่เก่งด้วยนะนะเดี๋ยวลองทดสอบเล่นดูสัก On on Liverpool, yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The absolute is electric mm -hmm. the is mm -hmm. in Newport, mm -hmm. mm -hmm. and hopefully, okay. we're not going to happen. And the psg team looks like this. Not just in that, Luigi Donnarumma stands between the posts. Marquinhos plays with Sergio Ramos at the back. Lionel Messi starts with Neymar in the wide positions. And lining up through the middle in attack today is Kilian Mbappe. Well, who would be a defender when the responsibility is one of trying to shackle Neymar? Well, the best players are the ones that can play in tight areas, and he can certainly play in tight areas. He wriggles out situations. He can find that penetrative pass, and he's such a good player when he gets the ball out of his feet and gets shots away. He could be the outstanding player today. Well, the attack looks promising. Well, he missed the targets, and then some. Why? Liverpool Alisson gets the nod in goal Virgil van Dijk plays alongside Joel Matip in central defense and rather than use a strike partnership they've gone with just the one player in attack <It 's S 1> e. d well, a n g e r o u s ยิงวงกลมเหรอ l ากิมิไม่ใช่บ l ลที่เล่นอ๋อน่าจะยิงวงกลมเมื่อก่อนยิงถ้าเป็นของเพทูมันจะสี่เหลียมนะครับยิง มไม่ล้มหน้า,นาด้วยนะครับเรื่อยๆลองดูครับเพราะว่ามันผมไม่ได้เล่นนานแล้วครับเกมแนวนี้ครับเอ,แอ,แอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมไม่เข้าบอลล่ะ well, โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมลองดูนะครับสักแมตช์หนึ่งขอแมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งดูไม่รู้ว่าจะโดนเลือกสิทธ์เกี่ยวกับเรื่องเพลงไหม เล่ตัดบอลไปได้ครับนี่มาร์โกวาราซี่ค่ต่อบอลขึ้นมาครับผมเปิดได้ไหมเปิด,ดบอลได้ไหมไปแล้วไม่อ๋อ ลองดูโอ้ลองยิงนะครับก็ติดผ<ป>ู้ลเล่นโอเคฝาเอาไม่ฝาครกบหมดครึ่งแรกครับผมรึ่งแรกก็ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับศูนย์มาตัวต่อศูนย์นะครับผมก็ลองเล่นดูน่าจะเป็นทีมแบบเหมือนรวมซูเปอร์สตาร์หรือเปล่าครับผมไม่มั่นใจนะโอเคเราลองดูก่อนเพราะผมก็ไม่เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะ Okay. So they get the ball rolling in the second half. Even Stephen here. So little to choose oh. between the sides. Verratti. Clean challenge. Really good high press. goalkeeper expect one there really game poor far would so o o that has a wait l อขอยิงยิงนี่วงกลมนะครับยิงนี่วงกลมอ๋อนี่คือน่าจะเป็นทีมรวมรวมซุปเปอร์สตาร์นะครับซุปเปอร์สตาร์นะครับเนาะ ต้องลองเขาเรียกอะไรอะเหมือนต้องทดสอบต้องฝึกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็เล่นไม่เป็นเล่นไม่ค dunno, ่อยเก่งในเกมฟุตบอลนะครับนะแต่ลองไปสักพักหนึ่งครับโอเคเลือกแ <c oughs> ต่บอล้ว อ,อเริ่มเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มเมข้ามือละไม่เข้ามือดิผมเริ่มเริ่มรู้ทางการเล่นนะครับว่าประมาณนี้ประมาณนี้การเล่นก็คืออยู่ที่ประมาณนี้นักฟุตบอลก็เป็นซปเปอร์สตาร์ทั่วไปนะครับผมก็ไม่รู้จักนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบในเกมฟุตบอลเท่าไหร่เพราะว่าดูไม่เป็นนะครับ ก็ลองเล่นดูลองหลุดเล่นดูครับสำหรับคนที่ go, คนอยากลองทด <then. S 1> สอบเล่นดูครับ Well, here it is again. The through ball is wonderfully executed, and what an emphatic strike it is from Lionel Messi. Hit with his laces, it's a great goal. Now the ball is rolling once more. PSG dominant, and it's starting to get out of hand, you just feel. And that's it. That's a routine take. <laughs> yeah, <my top. laughs> Textbook closing down, and now they're on the attack. Ball lost by Liverpool. This looks more than decent. ก็น่าจะแบบเขาเรียกอะไรนะทางตัวเกมนี่น่าจะเซตไปแบบเขาเรียกอะไระครับให้ให้กุลินลองลองใช้ลองควบคุมดูก่อนนะครับเพราะว่าคือน่าจะแบบเล่นง่ายๆนะครับให้ลองเล่นง่ายๆดูก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> alexander arnold and with that the attack fizzles out marco Verratti, now with akemi batei and he might be through here ตัวโปรแกรมก็จะให้เราแบบเหมือนให้แบบให้เรากดกดตามแลเหมือนพอฟุตบอลมาใกล้ก็คือให้เรากดตัวนู้นตัวนี้เนพะื่ <De> อการเข้าตัดบอลอะไรประมานี้นะครับก็ถือว่าตัวเกมทำทำได้มาดีมากนะครับเพราะว่า <Wow. S 2> ผม เล่นเกมบอลล่าสุดนี้ก็คือวินนิ่ง7นะครับน well, อันนี้ก็เป็นฟีฟ่ายี่สิบสามนะครับผมไม่แน่ใจว่าล่าสุดหรือเปล่านะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะครับเราลองค่อยทดสอบตัวเกมกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับดูรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ